ค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคองพารวยเนาะค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปเด็ดๆจากทางช่องเนาะค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้แอดก็ได้เดินทางมาบ้านอศักดิ์สิทธิ์เนาะค่ะมาตามโค้งสุดท้ายเนาะค่ะว่าอศักดิ์สิทธิ์จะฟันธงตัวเด่น ตัวดีตัวเด็ดตัวใดฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะก็ไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ
อืม
รับทรัพย์ก้อนโตพร้อมรับทรัพย์ก้อนโตพร้อมรับทรัพย์ก้อนโตรับแน่นอนครับผม ชุด สองชุดสองใบสิบสองล้านชุดห้าใบสามสิบล้าน
อืม
เวลามาหอดล้านสามสิบล้านทันทีเลย
อืม
คืองวดวันที่สอง
อืม
พฤษภาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
อืม
ตัวเลขมงคล แตกแน่แตกก็คือออก
อืม
พร้อมรับทรัพย์ก้อนโตที่ผมออศักดิ์สิทธิ์ออศักดิ์สิทธิ์ให้สนับสนุนรัฐบาล
อืม
ลอตเตอรี่แหละครับผมลอตเตอรี่รัฐบาลให้
ครับ
เอฟ ซี เฮาเสียเอาว่าสามสิบล้าน
เอา
หลังวันที่หนึ่งนี่ให้เป็นของผมสากัน เอฟ ซี ว่าเอาเป็นของออศักดิ์สิทธิ์ออศักดิ์สิทธิ์ชุดห้าใบสามสิบล้านชุดสองใบสิบสองล้าน
อืม ครับ
ให้เข้าใจอย่างสั้นนะครับเนาะเดี๋ยวผมจะจดตัวเลข
เข้าใจอยู่เข้าใจอยู่
โอ้นี่
นี่คือเลขวิ่งครับผมเลขวิ่ง
ปูนำ
วิ่งสองตัว
อืม
สองตัวมาหนึ่งตัวสองตัวมาหนึ่งตัวลงทุนได้บ่ เอฟ ซี บางท่านสงสัยสองตัวมาหนึ่งตัวลงทุนได้บ่ลงทุนได้ก็คือเลขวิ่ง
อืม
วิ่งสองหรือวิ่งสี่วิ่งห้าสิบล้านได้ร้อยห้าสิบล้านถ้าแกไงได้วิ่งบ่มันเฮาวิ่งดิ
อืม ครับ
เออถ้าสองกับสี่มาคือวิ่งหนีเลย
บ่นี้ครับ
บ่หนีบ่
มาครับมั่นใจ
โอ้มาเนาะ
มั่นใจมาสองกับสี่มาสองกับสี่มาสองตัวมาหนึ่งตัวสองตัวมาหนึ่งตัว
ครับ
อืม
สองตัวมาหนึ่งตัวซื้อได้ตัวเดียวคือซื้อเลขวิ่งเฮาบ่เฮาบ่เลยก็ได้จับสุดให้ พ่อเข้าใจป่ะครับผม
เข้าใจ
ครับ
เข้าใจครับ แถวแก่ไงอยู่แถวสุรินทร์บุรีรัมย์อุดรเฮานี่ก็ดีหนองบัวลำพูนี่ก็ดี
ครับ ครับ ครับ
นครปฐมก็ดีอ่าแถวปทุมธานีก็ดี
ครับ
คือสองตัวมาหนึ่งตัวสองตัวมาหนึ่งตัวผมนี่วิ่งสอง ไว้ร้อยล้าน
ครับ
วิ่งสี่ไว้ร้อยล้าน
อืม
มาทั้งสองทั้งสี่บนบวกล่าง
อืม
ก็ได้สามร้อยล้านกันวิ่งไว้ร้อยล้านนั่นแหละครับผมก็ว่าสองตัวมาหนึ่งตัวสองตัวมาหนึ่งตัวจังใดก็มา
ครับ ครับ
บัดนี้ไทเฮา เอฟ ซี ไทเฮาให้ลงทุนง่ายๆ
เอา
จับชุดให้ไปสนับสนุนรัฐบาลให้งบหน่อยงวดนี้ให้ให้ไปสนับสนุนรัฐบาลให้งบหน่อยซื้อลอตเตอรี่ล่ะครับผม
ครับซื้อลอตเตอรี่เนาะ
เดี๋ยวเด้อให้ผมถามแน่บัดนี้
ครับผม
มันผู้ใดนั่งอยู่ข้างทั้งนั้นน่ะมันว่างๆขึ้นแนมไปดูแท้มีผู้ใดนั่งอยู่บ่อยู่หั่น
กะมีแต่ปูเฮาล่ะครับผมเพิ่นมา
บ่ ปู่ก็นั่งอยู่ข้างบ่เดี๋ยวนี้
สิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์
โอ
อืม
เพิ่นมาพ้ร้อมเรียบร้อยเพิ่นจะให้
เอาเอาเอา
อืม
เอฟ ซี เฮารับทรัพย์ทันทีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มองเห็นก็ได้มองไม่เห็นก็ได้
ครับ
ครับ
คือคนธรรมดาบ่สามารถมองเห็น
อืม
ผู้มีญาติแน่ก็มองเห็นกันบอกง่ายแหละเพราะว่าเอาว่องเห็นใดก็ได้มองไม่เห็นก็ได้ก็หมายความว่าคือบุคคลเฮาธรรมดา
ครับ ครับ
ก็คือมองไม่เห็น ผู้เพิ่นไม่ญาติหรือเพิ่นสูงกว่านั้นแล้วเพิ่นก็มองเห็นกัน
ครับผม
อันละก็เลยว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เฮาสามารถมองเห็นได้ก็ได้มองไม่เห็นก็ได้
ครับ
ผมจะเลยให้งบหน่อยรัฐบาลไทยไปรับทรัพย์ก้อนโตให้ เอฟ ซี เฮา
บ่
ดีใจเลิศคันผู้ใดลงทุนมีสองมีสี่
ครับ
คลิปก้อนนี่ผมก็ให้ให้ไปให้ไปลงทุนไปก่อนแล้ว ตัวเลขมงคล
ครับสองกับสี่นี่เอามาบวกกันมาเป็นแปดจังซี่บ่
ถือบวกกันก็ได้ครับผม
นะ
สองกับสี่ก็บวกกันกับเป็นแปด
สอง อ๋อ
แปดบวกแปดก็เป็นสิบหก
บ่แม่นไหม
กลับหัวขึ้นก็เป็นหนึ่งเก้าคืองวดเมื่อกี้นี่ออกหนึ่งเก้า
เออเออ เออบ่สองสองกับสี่นี่คือเขียนลบไว้ซะนี่ความหมาย้
โอ
ขีดเส้นใต้บ่
ผมขีดไว้เองสิให้เข้าใจง่ายๆ
เออก็วางซะในขีดยาวๆเนี่ยจะว่าผมงงอยู่นี่
มันขีดหน่อย สองกับสี่สองตัวมาหนึ่งตัว
ครับ
สองตัวมาหนึ่งตัวกันสองมา มักสองเจ็ดก็ซื้อเจ็ดสองสองเจ็ด
ครับ
มักสองห้าก็ซื้อห้าสองสองห้า
ครับ
กันมักสองเก้าก็ซื้อเก้าสองสองเก้านี่คือสองมา
ครับ
สองตัวมาหนึ่งตัวกันสี่มา
ครับ
สี่มาเป็นสี่เก้า
ครับ
สี่เก้าก็ได้ครับผม เอ่อมักสี่เก้ากับสี่ห้า
อื
สี่หกไปยังสี่หน้าครับผม
มครับผมครับครับ
จะคือคือผมบอกให้แต่ว่าไม่ได้จดให้แต่ว่าผมจะจดให้อยู่ออสักสิทธิ์ออสักสิทธิ์งบหน่อยรัฐบาลไทยจะจดให้ให้
ครับ
เอฟซีเข้าไปลงทุน
ครับ ครับ
สนับสนุนรัฐบาลไทย
หาบันโจทย์ที่บันเนาะ
แต่ว่าผมก็ยังให้ตัวเลขเป็นตัวมงคลตัวเก่าอยู่
ครับ
โอ้จดบ่ได้แท้เนาะบาด
มีเอฟ ซี จากเม็กซิโกบอกว่าไปตามอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์ในแน่เด้อว่าซั่น
เอาเน้นๆแล้วเด้ออาจารย์เด้อ เอาเน้นๆเอาคักแล้วเด้อ งวดนี้ อืมงบหน่อยรัฐบาลไทยอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์อาจารย์ศักดิ์สิทธิ์ แตกแน่นี่
เจอที่ไหนฟาดเลยแตกแน่
ฟาดไผฟาดอาจารย์บ่ไม่ยังไง อย่าว่าเถอะเว้ย
มี
สองเจ็ดหก
เนี่ยขึ้นแล้วบ่
ตัวเก้าครับผมนี่คือสามตัวชุด้สามตัวบน
โอ
ว่านำยากแค่นั้นตัวเลขนี่
สองเจ็ดหกผมตัดให้ก็เป็นเจ็ดสองสองเจ็ด คือเด่นมากครับเลขเลขสองครับผม
อืมเด่นเด่นเด่นที่สุดเลย
บนครับผม แต่ว่าบนบวกล่างจะได้แต่ว่าผมเน้นบน
ครับ เอาแล้วบัดนี้ ล่างดิล่างเขามีบ่งวดนี้
มีให้ เอฟ ซี มาเข้าไปลงทุนคือเก่าครับผม
โอ้ ล่างเม็ดเดียวเลยตัวนี้
ครับผมผมก็ยังมันมั่นใจสี่ห้าผมให้ตัวเลขบ่เปลี่ยน
โอ้
กลับก็ได้บ่กลับก็ได้แต่ว่าตามสูตรเพิ่นไว้กลับคือเลขออก ตัวเลขมงคล ตัวเลขมงคลก็คือตัวเลขที่ผมจดให้นี่แหละครับผม
ครับผมครับ
ตรงกับวันจันทร์
อืม
เลขออกตรงกับวันจันทร์
ครับ
กันซื้อสี่ห้าบ่ต้องกลับบ่ต้องซื้อหาที่หาสี่
ครับ ครับ
คือเวลาดีคือเที่ยงตรงครับ
ครับ
เที่ยงเที่ยงหานาที
ครับ
หลังเที่ยงไปก็หานาที
ครับ
คือเที่ยงตรงตรงที่นี่คือสยันโตนี่แหละครับผม
อืม
สยันโตนี่คือเสาเอกก็คือหนึ่ง
ครับ
สีเอายุมุมได้ขึ้นก็ยากกันเอาเสาใดขึ้นก้อนเสานั่นก็คือหนึ่งหนึ่งก็คือเอก
ครับ ครับ
กันซื้อก้อนเที่ยงซื้อหาซี
อืม
กันซื้อหลังเที่ยงซื้อสี่หา
ครับ
นั่นแหละครับผมเข้าใจว่า ซื้อเลขตัวเดียวแต่ว่าไม่กลับ
ครับ
ผู้ว่าเข้าใจ มันมีเวลาเที่ยงจากเช้าไปหาเที่ยงจากเที่ยงไปหาคำ
ครับ
เลิกดีคือเที่ยง
อืม
ก่อนเที่ยงห้าสี่หลังเที่ยงสี่ห้า
โอ้ยเอาสิซะ อย่าเอาเรื่องเลิกไอ้เลิกถอคอยซับสนเอาว่าตัวใดมันสิออกรถซะไป
รัฐบาลไทย
อ่าตัวใดเจ้ามักรถนะ
สองเจ็ดหก คือตัดให้คือสองเจ็ด
โอ้เรามักสอง
สองเจ็ดเจ็ดสองครับผมคือนี่ผมว่า
สองเจ็ดเจ็ดสอง
สองตัวมาหนึ่งตัว
เอ้า บัตรเลขบนคือกลับบัตรเลขล่างคือบ่ให้กลับ
ให้กลับได้ครับผม
โอ้ให้กลับอยู่
แต่ว่าเรียกซื้อเอา
อืมอืมอืม
สิเรียกซื้อตัวกลับเมื่อซื้อตัวตรง
อืม
กันกันจดให้มันก็มันก็จะเป็นหลายชุดผมเลยบ่จด
โอ้มันสิเป็นหลายตัว
ครับผมก็คือจังซี่ผมสิมันสิเป็นจังซี่กันบ่ให้อันนี้
อ่า อ่า
มันสิเป็นจังซี่
บ่
สามห้าสี่ห้า
อืม หลังจากงบน้อยรัฐบาลไทยสิเป็นงบหลายรัฐบาลไทยกันเฮาเขียนหลายตัวแม่นบ่
ถูกต้องครับผม
อืม
นี่คือผมไปกลับผมไม่ซื้อแบบนี้เลยสามห้าสี่ห้าหกห้า
อืมเอา
แต่ว่าตัวเน้นคือเน้นสี่ห้านี่คือล่างพิเศษล่างครับผมพิเศษล่าง
พิเศษล่าง
ครับผม
แต่ตัวเน้นคือเน้นตัวสี่ห้า
ตัวเน้นคือเน้นสี่ห้าก็เลยบ่ให้กลับ
อืม อืม
เอฟ ซี เขาเรียกเอาให้ไปลงทุนงบหน่อยรัฐบาลให้เข้าใจป่ะผมงบหน่อยรัฐบาลให้ลอตเตอรี่ให้ไป
ครับ ครับ
เอฟ ซี เขาไปเรียกเอาแต่ว่าตัวเน้นผมออสักชิดออสักชิดเน้นให้คือสี่ห้า
ครับ ครับ
สามห้าสี่ห้าหกห้า
ล่าง ล่าง
ล่าง
อืม
กลับหัวเป็นเก้าห้าก็ได้กัน เอฟ ซี เขามัก
ครับ
กันกลับเป็นห้าสามก็ได้กัน เอฟ ซี เขามักแต่ว่าผมนี่ออสักชิดออสักชิดงบหน่อยรัฐบาลให้จดให้ตาม สูตรคำนวณตามสูตรกำตามกำลังวัน
อืม เอา
นี่นี่นี่ครับผมนี่นี่ของผมคำนวณไปเรียบร้อยแล้ว
อันนี้แม่นยังนี่ อันนี้แม่นยังนี่
อันนี้คือตัวเลขครับผมนี่
โอ้แม่ว่าอยู่
อัด พุธจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์ เสาร์เลขออกตรงวันจันทร์
อ่า
วันจันทร์ตรงนี้คือเลขสองเห็นป่ะครับผม
เลขสองเลขสองวันจันทร์
มีสอง มีสองมีหนึ่งมีเจ็ดแน่นอนงวดนี้
โอ้ยตำรานี่อัดกรอบไว้เลยแน่นอนแต่ว่า
อันนี้อันนี้สูตรอัดกรอบเลยครับผมนี่
อ่า
เรียกว่านี่คือมีสองมีหนึ่งมีเจ็ด แน่นอนงวดนี้
อื ม
สามตัวมาสองตัว
อืมอืมอืมครับผมครับ
สูตรนี้
ครับ
อันนี้นี่คือสูตรของผมนี่สองตัว สามสามตัวมาสองตัวมีมีสองมีหนึ่งมีเจ็ด
ครับ
เขากันกันกันสามตัวมาสองตัวนี่คือจับชุดในตัวเข้าใจไหมครับผม
ครับผมครับ
นี่ลักษณะเขาเรียกสามตัวมาสองตัวสามตัวมาสองตัวนี่
อืม โอ้
บันนี้รางวัลย่างหน่อยๆรางวัลเลขเลขล่างก็มีสองตัว
ครับ
สามตัวท้ายก็มีสองตัว ไม่ต้องซื้อเลขวิ่งนี่เขาเรียก
ครับ
สามตัวมาสองตัวไม่ต้องซื้อเลขวิ่ง
ครับ
เพราะสามตัวมาสองตัวสามตัวมาสองตัวจับชุดมันก็ได้สองตัว
อืม
กันมาสามตัวกันรับทรัพย์เลย พี่แอดมินพ่อเข้าใจไหมครับผม
เข้าใจครับเข้าใจ
สามตัวมาสองตัวกับนั้นมาสองตัว ก็คือจับชุดออกมารับทรัพย์ทันทีเลยคือเกตสองนี่เลขท้ายรางวัล
ครับ อืม
ที่หนึ่งหกตัวสองตัวรางวัลที่หนึ่ง
อืม อืม
สองเจ็ดเนี่ยเขาเรียกว่าสามตัวมาสองตัว
อืม อืม
มันก็ได้รับทรัพย์ทันทีเลย
อืมได้รับแล้วครับมันถึง
กันสองตัวมาหนึ่งตัวสองตัวมาหนึ่งตัวนี่
ไอ้ เดี๋ยววันนี้ให้ถามเนี่ยวันนี้ให้เลขสองเจ็ดหกนี่ ไปยังไปคือไปขีดเอาคู่หน้าพุ่นอันเจ็ดหกมันบ่มีความหมายบ่
มันเป็นหลายๆตัวแปลเป็นเก้าก็ได้เป็นเจ็ดเก้าก็ได้ครับผมนี่
ฮะ โอ
ผมก็เลยให้เน้นที่เจ็ดสองเพราะผมงบหน่อยรัฐบาลไทย
้ โอ้โอ้เอ้ยครับครับครับ
ให้ตัวมันแตกเลยว่าง่ายนะครับผม
ครับครับว่าสองว่าสอง
ตัวนี้เป็นเจ็ดเก้าก็ได้ครับผมนี่
เจ็ดเก้าเจ็ดหกก็ได้
ถูกต้องครับผม
ตัดออกมาทั้งหลังก็ได้แต่ว่าสิเลือกตัดทั้งหน้า
ครับผมเนี่ย ครับผม เอฟ ซี เฮาไปลงทุนกันบ่พี่ผมจับชุดให้นี่บ่มักน้ำ
โอ้ย ปล่อยกันเงือดคือกันล่ะแนวนี้
บ่มักน้ำกับเอาเป็นเจ็ดเก้าก็ได้เข้าใจบ่ครับ
ครับ เจ็ดเก้าเจ็ดหกเนาะ
ผมเลยผมเลยจับชุดให้เน้นที่สุด ให้มันหน่อยชุดงบหน่อย
ครับ อืม
ผมก็เลยให้เจ็ดสอง บ่ต้องกลับกับซื้อสองเจ็ด
ครับ
เนี่ยหาน้ามันออกสองเขียนหกมันสิถือบ่สั่น
อืม
กระเอ่อกระถูกแล้วครับผม ถึกโต๊ดแล้วครับผมนี่
โอ
อืม
้ ก็คือ เอฟ ซี ผู้ใดสิมักหกหรือสิมักเก้าไปเลือกจับเอาแต่อาจารย์จับให้สองเจ็ดเลย
ถูกต้องครับผม
โอ้จับให้แต่ตัวน่ะ
โอ้ก็เงินมาเน้นตัวนานี่ล่ะ เลขนี่
กันมันเป็นกันกันจะได้คู่โต๊ดงามๆกับเจ็ดสองเก้าก็ได้
เออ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 
เขาเรียกเข้าคู่โต๊ดนี่คือเลขของผมนี่ผมให้งบหน่อยรัฐบาลให้ผมพยายามเฮ็ดให้มันหน่อยชุด
ครับ ครับผม
เข้าใจป่ะครับผมให้หน่อยชุดก็คือเลยให้ตัดให้สองเจ็ด
เข้าใจอยู่ ครับ
ถ้ากันกันว่าง่ายก็เกิดผมจับจังซี่ก็ได้นี่อีกชุดหนึ่งนี่ นี่แต่ว่าผมคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี่ตรงกับวันแรงงาน
ครับ
เรียนมาเป็นวันที่สอง
ครับ
ตรงกับวันจันทร์
อืม โอ้คักแล้วสั่นวางสั่นเนาะ
แต่ว่า หาก เอฟ ซี อยากเล่นเลขวิ่งคือมีสองมีสี่
ครับ
ค่ะเนาะพี่น้องก็ได้ยิน แนวทางจาก อศักดิ์สิทธิ์แล้วเนาะค่ะพี่น้องก็โค้งสุดท้ายเนาะค่ะก็ได้เน้นได้นั่นให้แล้วค่ะ งบน้อยเนาะค่ะก็รีบจัดด่วนเนาะค่ะหวยมันก็มีเขามีรุดก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะค่ะพี่น้องอศักดิ์สิทธิ์ก็ให้เป็นแนวทางแอดก็เป็นผู้นำเสนอเนาะค่ะพี่น้องค่ะ พี่น้องก่อนจะลงทุนก็วิเคราะห์เบิ่งดีๆเนาะค่ะมักกะจัดคัดกะผ่านเนาะค่ะแอดกะแนะนำให้เล่นลอตเตอรี่เนาะค่ะหาซื้อจับเสี่ยงลอตเตอรี่ไว้เนาะค่ะผู้ละสามใบสี่ใบเนาะค่ะพี่น้องค่ะเพื่อมีโชคมีชัยกับอศักดิ์สิทธิ์เนาะค่ะพี่น้องค่ะ เอฟ ซี ท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปเด็ดๆจากทางช่องคองพารวยเนาะค่ะก็ขอขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเนาะค่ะที่เขามาเป็นกำลังใจให้ทางช่องแอดกสิหาคลิปเด็ดๆดีๆมาฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านมีแต่ ร่างกายสุขภาพแข็งแรงเนาะค่ะลำลำรวยๆกันตลอดไปเด้อค่ะพี่น้องก็สำหรับคลิปนี้แอดก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ